นี่คือ challenge ตกแต่งเค้กและตัวละครสุดโปรดของเราเวนส์เดย์และอีนิดสาวๆต้องตกแต่งเค้กด้วยของตกแต่งที่แตกต่างกันอีนิดตกแต่งครึ่งหนึ่งของตัวเองและเวนส์เดย์ก็มีครึ่งหนึ่งของตัวเอง อยากรู้จังว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลย ต้องสนุกแน่นอน ว้าวเค้กใหญ่จัง ไปดู challenge กันเลย มาเริ่มการตกแต่งกันเถอะ ก่อนอื่นมาดูกันว่าพวกเธอได้อะไร โอ้อีนิดได้ขนมสีรุ้งที่สดใส แต่เวนส์เดย์มีขนมสุดหลอนน่าขนลุก อีนิดอยากเป็นคนแรก เจ๋ง เธอจะเริ่มจากอะไร ฉันอยากเริ่มจากสกิทเทิลส์น่ารักจังเลย ฉันชอบลูกกวาดสีสันสดใสแบบนี้ โอ้โห อร่อยเหลือเชื่อ อยากกินอีกหยุดไม่ได้แล้ว อีนิดเธอต้องตกแต่งเค้ก เธอพูดถูกเวนส์เดย์ โอเคมาตกแต่งชั้นแรกกันเถอะ ฉันอยากติดสกิทเทิลส์ให้ทั่วเลย ใช่แล้ว โอ้โห มันไม่เร็วอย่างที่คิด โอ้ยเพิ่งเสร็จไปแถวเดียวเองอะ มันช้าจัง ฉันเหนื่อยแล้ว โอ้ ฉันมีไอเดีย ทำแบบนี้เลยแล้วกัน อีนิด เธอทำอะไรลงไป โอ้ อีนิดเธอทำให้เวนส์เดย์อารมณ์เสีย เธอไม่ควรทำแบบนี้เลย แต่ตอนนี้เค้กทั้งแถบเต็มไปด้วยสกิทเทิลส์แล้ว เอาล่ะ มาดูกันว่าเวนส์เดย์คิดอะไรได้ ก่อนอื่นใช้ลูกกวาดซูซ่า มันมีสีดำที่สวยงาม นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ โอ้ เป็นประกายสวยงามโรยที่ชั้นแรก เยี่ยม ทีนี้พอเสร็จแล้ว เราจะใช้ลูกอม Toxic Waste ใช่ นี่ไง แต่ฉันจะทำอะไรน่ะเหรอ นึกออกแล้วเอาหม้อต้มวิเศษมา เปิดฝากระป๋องลูกอม อีนิดเธอต้องเสียใจแน่ มาลองดีกว่า เออเออเปรี้ยวเกินไปแล้วนะ ฉันบิดเบี้ยวไปหมด เออ ฉันเตือนเธอแล้ว โอเค เทลูกอมใส่หม้อ เอามือโครงกระดูกออกมา และคนให้เข้ากัน เยี่ยมมาก น้ำยาพร้อมแล้ว ราดลงไปที่เค้ก มันเป็นสีเขียวที่สวยงาม ฉันชอบ อ๋อ สุดยอดเลย ชอบใช่ไหมล่ะ ใช่ ไอเดียของเธอเจ๋งมาก อีดิทเกะกะออกไปให้พ้น ทีนี้เอาเยลลี่งูมา ดูสิมันยาวแค่ไหน ฉันอดแกล้งอีนิดไม่ได้จริงๆ อีนิดเพื่อนรัก ดูสิว่าฉันมีอะไร อะไรอ้าอ้างูเอามันออกไปนะ ออกไป หยุดก่อนอีนิดมันก็แค่ขนมงู มาลองกันดีกว่า อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบนะ เอามาตกแต่งที่เค้กกัน ฉันจะวางไว้ที่ด้านหน้าเค้กตรงนี้ วิเศษ
What's the matter with you?
อินิด
Okay.
Oh my.
เธอทำต่อสิ ฉันจะกินขนมก่อน ก็ได้ ฉันมีหมากฝรั่งหลากสี มาลองอันแรกกันเถอะ
All right, all right, all right.
สีชมพูสวยจังเลย อร่อยจัง มาเป่าลูกโป่งกันเถอะ ใช่แล้ว โอ้โห เธอใหญ่จังเลย อีนิดเธอตลกมาก หมากฝรั่งแตกเลย มาตกแต่งกันต่อ เธอคิดอะไรได้
Okay.
โอ้ อีนิดเอาที่กดออกมา เธอจะทำอะไรนะ โอ้โห เป็นไอเดียที่เจ๋งมาก อีนิดใส่หมากฝรั่งทั้งหมดลงไป และจากนั้น ก็บีบออกมาเป็นเส้นสปาเกตตี้ที่สดใส ดูสุดยอดไปเลย วิเศษมาก สาวๆทำชั้นแรกเสร็จแล้ว
No.
แต่ละคนก็ทำในแบบฉบับของตัวเอง แต่จะเป็นยังไงต่อไป และครั้งนี้พวกเธอได้ขนมที่เยอะกว่าเดิม อีนิดมีสายไหมและเยลลี่หมี ส่วนเวนส์เดย์มีลูกตามาร์ชเมลโล่และน้ำเชื่อม อยากรู้จังว่าใครอยากเริ่มก่อน ฉัน ฉันเอง เย้ มาเริ่มจากเยลลี่หมีกัน น่ารักจังเลย ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องการชาม มาละลายหมีกันเถอะ เอาไดร์เป่าผมออกมา
Hmm.
มันต้องได้ผล เปิดไดร์เป่าผม
Uh-huh.
เป่าลมร้อนไปที่หมี บ๊ายบายนะที่รัก เราต้องละลายมัน เรียบร้อย โอ้โห ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที ก็เหมือนกับว่าไม่เคยมีหมีมาก่อน และอินิดจะทำเยลลี่เป็นรูปทรงอื่น เธอตัดสินใจทำหัวใจน่ารักน่ารัก น่ารักจังเลย เวนส์เดย์ไม่ค่อยตื่นเต้นกับเรื่องนี้เท่าไหร่ ฉันมีมาร์ชเมลโล่ มาเริ่มกันจากสิ่งนี้ดีกว่า แกะถุง เทใส่ชาม
Yes.
เทมาร์ชเมลโล่ออกมาให้หมด ใช่แล้ว ทีนี้
Okay.
เราจะใช้เครื่องพ่นไฟ อินิด ไม่ต้องกลัว
All right, all right.
ฉันแค่จะละลายมาร์ชเมลโล่ หลอมจนเป็นชิ้นเดียวกัน เสร็จแล้ว
Okay.
แบบนี้สนุกกว่าและเร็วกว่าไดร์เป่าผม แล้วเธอจะทำยังไงกับมัน โอ้ เธอทำมือเลอะมาร์ชเมลโล่ทำไมล่ะ โอ้
Okay.
ดูเหมือนใยแมงมุมจริงๆ โอ้โห เป็นไอเดียที่เจ๋งมาก เธอทำของตกแต่งสุดเท่จากมาร์ชเมลโล่เหลว แม้แต่อีนิดก็ยังชอบด้วยซ้ำ ในขณะที่เวนส์เดย์กำลังล้างมาร์ชเมลโล่ มาดูกันว่าอีนิดคิดอะไรได้ ส่วนฉันทำเยลลี่หัวใจเสร็จแล้ว ดูสิน่ารักจังเลยเฮ้อมันออกมาสวยมาก มาตกแต่งเค้กกันเถอะ แต่งไว้ที่ชั้นสอง อืม สวยมากเลย เออน่ารัก
Oh my.
ทำอะไรต่อดี โอ้เยลลี่ลูกตา ถูกใจจังเลย เอาออกมาจากโหลกัน ฉันมีไอเดียในการแกล้งอีนิดแล้ว โอ๊ย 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 ตาฉัน เกิดอะไรขึ้นเวนส์เดย์ฮะ ไม่นะ ฝันร้ายชัดๆเลย นั่นตาเธอเหรอ ออกไปนะ อีนิดนั่นไม่ใช่ตาเวนส์เดย์ เธอแค่แกล้งเล่น กลับมาที่เค้กต่อ ต้องทุบให้เยลลี่แบน ใช่แล้ว ทีนี้ก็เอามาตกแต่งได้ เรียบร้อย
Okay.
ที่เหลือก็แค่ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ให้ทั่ว มันดูเหมือนเลือดสดๆ ฉันชอบนะ โอ๊ย ใครมากรีดตรงนี้ ออกไปนะ โทษทีการตกแต่งของเธอทำให้ฉันกลัว ทำไงดีนะ อ๋อ ฉันมีสายไหมอยู่ ต้องทำให้เป็นรูปทรงสวยๆ ออกมาเป็นก้อนเมฆที่น่ารัก เจ๋ง มีหน้าตาด้วย น่ารักจังเลย ฉันจะทำทุกสี ใช่แล้ว สุดยอด เออ ต้องโทรหาเพื่อนก่อน ฉันต้องการขนมสวัสดีค่ะ ฉันเอาขนมมาให้เธอแล้วอินิด โอ้โห ในงานนี้ฉันต้องการ อะไรดีนะ อ๋อ ใช่แล้ว สปริงเกิลหวานหวานขอบคุณค่ะค่าขนม แล้วเจอกันใหม่ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันมี sprinkle สีเหลืองแล้ว ฮะ เอามาตกแต่งเค้กกัน ใช่แล้ว นี่แหละ ที่ฉันต้องการ สวยจังเลย
Oh my.
ตอนนี้ก็เหลือแค่ชั้นสุดท้าย พวกเธอมีของดีๆอีกมากมาย เราจะเริ่มจากตรงไหน
Hmm.
ใครอยากเป็นคนแรก โอ้ เวนส์เดย์นั่นเอง ใครจะเถียงเธอได้ล่ะ
Okay.
ถูกต้องแล้วฉันอยากเริ่มจากโอริโอ
Yummy.
บิดคุกกี้ออกเป็นสองส่วน เอามีดผ่าตัดออกมา และเอาไส้ออกให้หมด แยกใส่ในชามไว้แบบนี้ เรียบร้อย ทีนี้ อีนิด หยุดจ้องได้แล้วเธอทำให้ฉันสับสน
Oh.
เวนสเดย์เธอจะทำอะไรกับไส้โอริโอนะ มีไอเดียไหมโอ้โหเวนสเดย์มีแม่พิมพ์หัวกะโหลก เธอใส่ไส้โอริโอลงไป อีนิดเธอคิดอะไรได้ ลืมไปสนิทเลยมัวแต่เผลอเผยกับเวนสเดย์ มาเริ่มกันที่ sprinkle หลากสีกันเถอะ เทขนมใส่ชาม และจากนั้นก็เลียมือให้ชุ่มๆและก็จุ่มลงใน sprinkle ใช่ตอนนี้ฉันมีฝ่ามือหลากสีแล้ว แปะให้ทั่วเค้ก ออกมาสวยมาก โอ้เป็น life hack ที่น่าสนใจ จะเกิดอะไรขึ้นต่ออีนิดเธอใส่หมวกนิรภัยทำไมเธอจะทำอะไรนะโอ้โห มนุษย์เลโก้ตัวจิ๋ว เจ๋งมาก สุดยอดอีนิดกลายเป็นหัวหน้า มนุษย์เลโก้ตกแต่งเค้กให้เธอ ออกมายอดเยี่ยม เป็นไปได้ยังไงอะ ขอบคุณนะทุกคนพวกเธอช่วยฉันไว้ทุกอย่างพร้อมแล้วโอ้ยังมีป๊อกกี้เหลืออยู่อะ ฉันต้องการขนมกรอบๆ อร่อยจังเลย แต่ว่าชิ้นนี้แหละเอามาตกแต่งเค้กได้แล้ว ใช่เลย น่ารักจัง เรียบร้อยฉันพร้อมแล้ว โอ้ไม่เลวนะ หัวกะโหลกของฉัน มันเซ็ตตัวแล้วล่ะเอามาตกแต่งเค้กกันเถอะ เยี่ยมมาก นี่อินิดอย่าคิดเลยนะว่าจะกินก่อนฉัน ต้องรอจนกว่าฉันจะทำเสร็จ และต่อไปเอา Pop It มา โรยลูกกวาดลงไป เปิดฝา ใส่ลงไปเลยในรู และจากนั้นเปิดขวดนูเทลล่าสีดำ เทลงในแม่พิมพ์ สุดยอดฉันชอบ
Oh.
แต่จะแช่แข็งมันได้ยังไง อ๋อไอเดีย เมนทอสรสมิ้นท์จะช่วยได้ และมันจะช่วยได้ยังไงเวนสเดย์กินทั้งหมดเลย ไม่มีใครเคยทำแบบนี้มาก่อนโอ้โหลมหายใจของเธอเย็นเยือกเพราะลูกอมมิ้นท์เจ๋งนะทีนี้ก็สามารถเอาช็อกโกแลต Pop It มาแต่งเค้กได้แล้ว ออกมาเจ๋งมากๆใช่ถูกใจเลย เราตกแต่งเสร็จแล้ว ฉันพอใจมากใช่เยี่ยมไปเลยมาลองกันเถอะ ฉันหิวมากๆเวนสเดย์เธอพร้อมไหม สุดยอดมาเริ่มกันที่ชั้นแรกกันดีกว่า อ้าอร่อยจังเลย สุดยอด ฉันชอบ โอ้ มีหมากฝรั่งด้วย งั้นก็เป่าลูกโป่งได้ ดูสิ มันเป็นสายรุ้ง โอ้โห ทุกที่เป็นสีรุ้ง เจ๋งอะ เอาสายรุ้งออกไปนะ
Oh, yes?
เค้กของฉันต้องอร่อยกว่าเยอะ มาลองกันเถอะ อ๋อ ขนมรสเปรี้ยว เปรี้ยวปรี๊ดแต่ก็อร่อย ดีงาม สาวๆพวกเธอทำได้ดีมากเกิดอะไรขึ้นกับเวนส์เดย์ ทำยังไงดีอะโอ้ ถังจะช่วยเธอได้ ขอบคุณนะอินิด เธอช่วยฉันไว้จริงๆ นี่คือผลพวงจากคาราเมลระเบิดซูซ่า ถึงเวลาลองชั้นที่สองแล้ว นี่คือชั้นโปรดของฉัน มันมีเยลลี่ลูกตาอยู่ มาลองชิมกันดีกว่า อ่า ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน มันช่างอร่อยจริงๆ หัวใจแสนสวย มาลองกันเถอะ ใช่ ฉันชอบ มันอร่อยมากเลย สาวๆ พวกเธอจะกินเค้กกันหมดไหมเนี่ย มันใหญ่มากนะ ไม่อยากจะเชื่อเค้กหายไปต่อหน้าต่อตาเรา เหลือแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น เออสาวๆ เป็นไงบ้าง